แล้วมีเพนมีกัน penetrate อยู่ตรงกลางจะลิงก์ไปทำไม
นั่นแหละโอเคอะ
เออว่ะ
เราลิงก์เจาะไอ้นี่ลิงก์เจาะง่ายเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับเอกโตอีกแล้วตอนนี้เป็นการเจอกัน
กูเห็นไหมค่าคอเลยสัตว์
เฮ้ย
ในเด็ก อะไรนะใจเย็นๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมนะเป็นร้อยศูนย์เจอ
นิทาน
แล้วดู
นิทานนะครับ มาดูว่าจะเล่นได้ไหมนะ
ดูดิ ค่าคอร์สแล้ว
คอสแต่สองเกต
ของเขาเป็น deck สุดรักเลยนะครับเขาสั่ง
เอ๊ะมันลดเกรด
แล้วเสือก
sleeve นี้มาเพื่อใช้ตอนนี้
แล้วเสือกมันเขียนแบบนี้ด้วยนะไอ้เหี้ยค่าคนอ่านไม่ครบอ่ะ
นะครับ แต่บัดดี้ไม่ใช่หลังกล่องกระจอกนะครับ
อ๋อ
มันไม่อ่านลดลงเว้ย
หลังกล่องเหรออยู่ในเด็ก
มันจะไอ้เหี้ยจ่ายสองเกตไปอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง มามามาดูกันที่ว่าจะไหวไหมมา
แม่งเขียนได้เหี้ยมาก
ไหนอะไม่เห็นมีอะ
ไม่ถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆไงไอ้เหี้ยเนี่ย
แย่แล้ว
มันก็จะกลายเป็นค่าคอร์สไง
มา อ้าว เชิญ
ทำไม
แย่แล้ว
ตัวเหรอ
ไม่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 ใช่
เฮ้ย
นี่คนนี้
โคตรแย่อย่าจัด
กูนี่แหละตาถั่ว
ไม่พี่แกไม่ได้นอน มึงได้นอนประจำถึงถึงมึงจะคุยคุยเที่ยอะไรทั้งวันไม่รู้แต่ได้นอน
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ย
ก็ก็รู้เพราะ
พี่
ก็ก็รู้ไง
มึงไม่มา
ทำอะไรไหม
ก็มึงก็มึงไม่มา
ไม่ทำไม่ทำ
มันแปลกไป
ขอสับหน่อย
เอาเลย
ปกติมันจะมา
แล้วอีกอย่างมึงพูดเองว่ามึงอ่าออกจากบ้านบ่อย
ชาร์จ จั่ว จั่วเฮ้ย
มันคืออะไรวะไม่มาร้าน
พี่ ผม
อะไร
แต่ออกจากบ้านบ่อย
ไอเทมผมไม่ขึ้น
ใช่แล้วนั่นแหละคือความจริง
เออได้ใจ
ไม่พอดิ
ฉัน
เหรอ
ไม่ขึ้นเหมือนกันใจสามอ่ะ ให้คนดูดูเลย
แล้วกูทำไงอ่ะ
ว่าอะไร
นะก็ต้องไปพักผ่อนยังไงล่ะ
มีรถถึงด้วย
จบเสร็จ
อ่าฮะ
โอ้ย
คอน
นี่ใบ
คอนไหนดรอ
กูใส่ใบเสิร์ชตั้งเยอะนะ
อยู่ทำอะไรอยู่โรงพยาบาล
ดรอดรอ
ไปหาหมอ
เชี่ยไอเทมกูไม่ขึ้น เดี๋ยวกูต้องใส่ใบเสิร์ชเพิ่มนะไอ้เหี้ยรถเว้นอะ
อะไรนะ
จบตานี้เดี๋ยวกูแก้เลย
อะไรนะ
ใช่แล้วจบตานี้เดี๋ยวนั่งแก้ก่อน ไม่ไหวว่ะ
เออไอ้เหี้ยน็อตแม่งเหี้ยที่ไหนไอ้เหี้ยน็อตอะ
แล้วไม่ว่า
ฉันรอ
เออคุยจบหน้าร้านผมปวด
เอ้ยไลน์เคาน์เตอร์ไม่มี
เซตครับผม
ใครมีไลน์เคาน์เตอร์บ้างมายืมหน่อย
ขอลายเคาน์เตอร์หน่อยครับ เซตครับผม มีแต่การ์ดเซตบนสนาม
อุ้ยเซตใหม่ว่ะ
ให้ไรเคาน์เตอร์เลยคุณดู
เซตใหม่เนาะร้อยศูนย์ทุกใบไม่ถูกยกเลิกเทคนะครับอ่า
อ๋อรู้
ไม่ถูกยกเลิกและไม่ถูกถอดด้วย
อุ้ย
นะครับ
ถอดอะไร
ถอดถอดกางเกง
โอ้
ถอดโซ่ครับถอดโซ่คนดูอย่าอย่าคิดมากนะ
โดนยิงไล่เกตเลือดได้จั่วถูกต้องนะ
อืม ใช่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 
แล้วก็เนี่ยใส่สามสามสามเปอร์เซ็นต์
ทำไมกลัวลืมกดถ่าย
เออเออ
ผมเริ่มก่อน ไอเทมไม่ขึ้น ก็เสือใส่สีก็ไม่ขึ้น โอ้ เด็กมันรักไง
จ่ายหนึ่งเลือดทิ้งมือ
อ่ะเอานี่เลยครับ ของใหม่เลย จ่ายเลือดนึงนะครับเสิร์ชอะไรครับผม
ยามิเกโดสองสองตัว
ค้นหายังมิกโดสองใบ
ก็ไม่สมควรใส่
ชื่อต่าง
ชื่อต่างเนาะ
ถ้าหยิบ
โอ้
ขึ้นสองใบต้องทิ้งหนึ่ง
ใส่ร้อยหน้าก็ได้ใส่ไอ้นี้ก็ดี
ใช่
ก็ใส่แค่เนี้ย
อ่าคู่นี้เลย
อุ้ย
นะครับ เอาคู่นี้มา
คู่คุ้นคุ้นๆ
คู่คู่รัก คู่ love
แล้วก็ต้องจ่ายสองเกต
ก็ทิ้งมือหนึ่ง
คู่เกย์
แล้วแล้วก็ทิ้งหนึ่งนะ
หนักเลยฮะมันทิ้งมือด้วยเหรอ
ใช่ มันต้องทิ้งมือ ถ้าเสร็จสองใบมันทิ้งมือหนึ่ง
แล้วอันนี้มันคอจากดอบใช่ไหมล่ะ
เออใช่
ใช่แล้ว
ก็ทิ้งไอ้นั้นไปแหละ
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
ไม่เคย
เมื่อจบ turn เงาจ่ายเลือดคอยามิเกโด
ต้องมีร่างก่อน
จากบนมือหรือ drop โดยทับการนี้โดยไม่ต้องจ่าย cost อู้เก่ง
ลูกคาวาโดจ้ะ
อะโอเค มา buddy call ครับผม
มันมันต้องมีตัวตัวเหยียบสนามก่อน
โอเคครับผมลืมมันไปซะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โดน
นะครับมา
ได้ชาร์จอีก
มันต้องกินก่อน หาคนกิน
อ๋อโอเค
หายแล้วโดนตีตายครับ
หรือ monster โอเค เอาคนนี้มารอก่อนแล้วกันนะ
ซึ่ง
คนนี้คนนี้ คนนี้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ มันบอกว่าเมื่อมีเมื่อการนี้เข้าสนามนะสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบได้
ลงมาทิ้งมือได้เกียรติ
gauge แล้วก็หา item อะทิ้งทิ้งทิ้ง
หา item ทันเดอร์ไมคืออะไรวะ
ให้เกตก่อน
ทิ้งได้ gauge เนาะแล้วก็ search เทมนะครับ
ไม่เกี่ยว
ทันเดอร์ไมเมื่อแข่งได้รับพลังชีวิต โอเคครับ
นี่ดีกว่า
อุ้ย item คุณคุณนะ
ใช่
บวก def ใช่ไหมล่ะ
เย่
บอกหน้าหลังอย่างละ
ฮะฮะ
แอตเทอริซึม
หมื่น
นี่น่าหลัง
กี่ใบ
ไม่มี มีป่ะน่ะ
มีใบ
เออ ก็มีใบเดียว
โอเค
ราคาสองร้อยก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่แย่นะ อันนั้นก็คุ้มทุนแล้วนะ
ราคาเท่าไหร่นะ
จริงๆนะฉันถอดมาไว้ใบหนึ่งยังไงล่ะ
พี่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 ขายเลยเชื่อผมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดเลยพูดไม่ได้
อ่ามันบอกว่าการนี้อะสามารถโจมตีข้ามกลางได้แล้วก็ทุกใบนะครับ ไม่ถูกทำลายนะ
มีใบกันตายอยู่
อันนี้ก็บอกแล้วไม่โดนถอดไม่โดนยกเลิกเทคนะครับ ไม่โดนระเบิดแล้ว
มอนเตอร์ร้อยศูนย์ไม่ถูกทำลาย
ใช่แล้ว
อันนี้ก็กันมอนโซถอดร้อยศูนย์ทุกใบไม่โดนใบเทคอุ้ยเฮีย
ไม่โดนใบไม่โดนถอด
ไอเฮียนี่กันหมดเลยกันใบ แต่เด็กผมมีใบอะ
อันนี้มันมีไซส์สามอยู่
เอออะโอเคพอไม่มันบอกมี Thunder Mine ด้วยนะ Thunder Mine หรือมี monster จอมเวทไซส์สาม
กูก็ใส่ยาว
ใช่ก็เนี่ยใส่หนึ่ง
อะดู
อืมถ้ามันเข้าสู่สนามถ้าเรามีมอนเตอร์ความสามารถสามารถหรือมอนเตอร์ไซส์สามอ๋อ
ไม่ใส่ ถ้าจะเอา
นี่ทันโอเคครับคอเลยเปี้ยงได้จวนหนึ่ง
จั่ว
ช่องพีเอประหยัดเปล่า
คนนี้ว่าไง
การไมเทิร์น
ถ้าประหยัดก็ไม่ต้องใส่
อ่าเมื่อลงทันเดอร์ไมจั่วที่จริงมันต้องจั่วตั้งแต่ตัวนี้มีทันเดอร์ไม
ไม่เป็นไรครับผมจะใช้ตัวนี้
เอาอาโดล่าใส่ไม่ประหยัดไง
ผม
ย้อนได้ย้อนได้ย้อน
ผมแย่ครับ ผมเป็นคนแย่ๆผมคนแย่อย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไร คนเราลืมกันได้
ไอ้เหี้ย
ไม่สนก็ไม่สน
เคเคอะ
เข้ามาเลยคอมาไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงตัวใหญ่กำลังเรียกร้องอยู่
ใส่สามถูกแล้ว
อืม
เพราะนี่มันกันตายได้
ถ้าเราไม่กลัวร้อยยันทีเราก็ลงไปก่อน
แล้วไอ้ตัวนี้มัน
ใช่ใช่ควรลงไปก่อน
อันนั้นมันบอกจบ turn call ใช่ไหมล่ะอันนี้มันจะเห็นจบ turn ป่ะ
เห็นดิมันเริ่ม turn อะไม่ใช่จบ turn
อ๋อเริ่ม turn เหรอ อุ้ยเฮียเริ่ม turn เหรอ
มันต่อเนื่อง มันต่อเนื่อง
การ์ดเขาต่อเนื่องขนาดนั้นเลย
อันนี้มันว่าไงนะเริ่มมา
ทันทำไมมันแข่งได้เลือด
ไม่ใส่สีหรอก
ใช่เด็กกูเด้งเลือดเก่งยิ่งหายเลย
เอาไปเลยคอเลยคอเลยหาเข้าโซนเนาะจ่ายสอง
กินกี่ใบอะ
gauge กินสองใบ อุ้ย
อุ้ย
ที่อะไร
อุ้ย
ไม่เป็นไรใส่เยอะ
ชิง ชิง
ไม่รู้จะฟ้อง
สวัสดีคอนะครับอะคอคอ เออ
อุ้ย กาชา
ราชา
อันนี้เข้า soul stand ใช่ไหม
ใช่แล้วเข้าโซน stand
แล้วใน
คู่แข่งโจยแต่ความสามารถยิงหนึ่งไลท์ถ้ามันอยู่ในโซ
ใช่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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้นี่ อันนี้เห็น อันนี้เห็นยิงมีไลท์สามยิงตามตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
หกเจ็ด แปดเก้า
อเล็กแฟน
โอเคอะ
แล้วกูควรทำยังไงนี่มือบอดค่าเนี่ยเธอแรก
เราควรจะเราควรจะ
นี่ผมเริ่มไปแล้วนี่
เราควร
มือมีแค่นี้ที่ใช้ไปแล้ว
โอเค
ไม่ใช่
นี่เลยแล้วกันไล่ไล่ไล่นำร้อยศูนย์จากช่องดอกไปเรียงใต้กองนะครับ
กลับใต้กองได้เกรดได้จั่วแล้วก
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
็ ถ้ายิงด้วยเอฟเฟกต์จะไม่ถูกลด
ถ้าต้องมียามิเกโดอยู่ถึงจะไม่ลด
ใช่ ได้เกียรติได้จั่วเนาะแล้วก็ไม่ลดจากการยิงนะฮะพิง
ลงมาคอที่อะไร
ก็ไม่แย่
อุ๊ย
ถอด ถอด
ใช้เลยครับผมมาเมื่อกี้
ไม่ปกติก็ <laughs>
โอ้โห
เปิด
อันนี้ในเมนเนาะ
ในเมน
มีตัวเปิดแล้ว
เดี๋ยวไปหาเหมาฟอย
อันนี้ที่เหลือเข้าเกตอย่างเดียวเหรอ
อ่าหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือตกเกียรติ
ถ้าอุบาทมาจริง เอาอันนี้ขึ้นจานหนึ่งเสิร์ชเซอร์ศูนย์
ยามิเกโดใช่ไหมติดชื่อไหมไม่ติดไม่ติดยามิเกโดอ๋อติดอ๋อไม่ติด
เอาอันนี้เอาอันนี้ขึ้น จานหนึ่งเสิร์ชเซอร์ศูนย์แล้วก็ประกาศใส่ศูนย์ยัด แล้วก็ลงใส่ศูนย์
ประเด็นก็คือตัวนี้มันไม่ติดยามิเกโดไง มันติด
เอาอันนี้เอาอันนี้เสิร์ชยังไม่อยู่เลยใส่ศูนย์นั่นไอ้
อ๋อ
วิญญาณมานะ เขาจั่วจากเพจก็จะโดน
อุ้ยเฮียมันดูดเข้าโซตอนไหนก็ได้อีสัส
ใช่ search เลยจ่ายเกรดหนึ่งครับ search
ยามิเกโด
ยามิเกโด มันบอกว่าอะไรนะ จ่ายเกรดหนึ่งมันมี
ถ้าถ้าถ้ามีใน
จ่ายหนึ่งเกตเรื่องอย่างอย่างสองอย่าง
ถ้าถ้ามีในถ้ามีไซส์สามในสนามจะขุดจาก drop ได้ แต่ถ้ามี
อ๋อ
แต่แต่จะเลือกเทคเสิร์ชก็ได้
จะหายามิเกโดจากกองหรือว่าถ้ามี
จะขุดก็ได้
บนสนามอยู่แล้วขุดหลุม
อ่า อ่าต่อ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 ค้นหาคำว่าเกโดจากใน drop ก็ได้ใช่ไหม
อืม
ขอเช็คนิดนึง เอานี้ดีกว่าเนาะ
นำ monster หนึ่งใบจากช่อง
แล้วก็อันนั้นยัด
drop ขึ้นมือนำมอนอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
ไอถ้ามีเกโดอยู่
เอาคนนี้กดเคาน์เตอร์เลยนะ เข้าไป
เดี๋ยวนะ
หุ้ย
รู้ว่าใบนี้ใส่
เข้าไปเลย งัดเข้าไปได้เลย
พอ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 กดตัวนี้ใช่ไหม
ง่าย
อืมมันระหว่าง
กดตัวนี้ต่อ
turn ตัวเอง
แล้วก็ลง
ๆหมดมือ เทกระดาน
หนึ่ง wave สอง wave สามสามขีเนาะสี่ห้ามี double ไหมหกเจ็ด
มี double
แปดเก้า
ไม่ตาย ทีละอัน อย่าพึ่ง คุณต้องชัดๆดูดิดูดิว่าผมได้เล่นแล้วคงไม่ให้ผมเล่นนะ
อะไรอ่ะคุณอ่ะโอ
อ๋อ
หนึ่งคี
้
หนึ่ง
ก่อนนะ
ยอะไร
ขี
อ่าหนึ่งคี
หนึ่งขีหนึ่งขี
หนึ่งคีอ่ะสองคี
สอง double
double แล้วก็คนนี้เข้า soul
เข้าสู่ สอง
งัดลุก
กูตายแล้ว
ไฟ final
final ครับ final ไม่มีอะไร
เออ เมื่อจบ turn แปลงร่าง
แล้วก็ใช้ skill นี้มันจบ turn นะจบ turn จบ turn ก็ call ตัวหนึ่ง
จั่วด้วยเอฟเฟกต์ไอ้เฮียนี่เริ่ม turn ลงมอนยิง อู้กูตายแน่เลย
ใช่ อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะเดี๋ยวช้าๆ
เอาตัวลงมอนอ่ะอ่ะ
อันนี้ call ก่อนจากความสามารถนะมันบอกว่า
คอคอคอ
call จากหลุมได้นะครับนะ แล้วก็ไม่มีไทเดอร์ไมล์เมื่อแข่งยิง
จ่ายไรแปะ
จ่าย life นะจ่ายร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืมอืม
ใครอ่ะจ่ายร้อยหนึ่งด้วยเหรอ
skill มันอะบอกว่า
อ๋อใช่ใช่จ่าย
call drop จ่ายไร
call drop นะ call เป็นคนนี้มานะครับ แล้วก็จบ turn เข้า turn นะ skill คนนี้
เอา turn ผู้เล่นเอาเข้า soul
เอาคนนี้เลย call มันยิงหนึ่ง
อุ้ย กูตายแน่เลย ยิงหนึ่งกูยิงสอง
ยิงสองยิงหนึ่งสองครั้ง
แต่ผมลดได้นี่คุณยังไม่ได้ได้ไปนั้นโอเค
ไม่ ลดได้ตัวหนึ่ง มันเป็นการยิงแยก
ใช่แล้ว
นอกจากมึงจะมีสองตัวค่อยว่ากัน
buddy gift กูก็ขี้แตกนะ
ใช่แล้ว
เขาตีเพียวๆมาก็โดน
ตอนนี้นะครับ ดักอย่างนี้นะ เดี๋ยวยาหนึ่งลงมอนนะ ยิงหนึ่งยิงสองยิงหนึ่งสองครั้ง แล้วก็อันนี้ก็จะได้เทค อันนี้
ได้เลือดยิงอีกหนึ่ง
ได้เลือดยิงหนึ่งอันนี้จั่วพิเศษยิงหนึ่งอันนี้จั่วพิเศษโดน
โดนสองเพราะมีสองตัว
โดนเท่าไหร่ก็ได้ เออไม่ใช่ อ่าใช่ อันนี้ไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn โดนเรื่อยๆจั่วพิเศษ
โดนเรื่อยๆ ใช่ครับ กูทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ถ้ากูลงกูก็ตายถ้ากูปล่อยกูก็โดนตีตาย
เอาดิ
เพราะฉะนั้น อย่าให้
ลงมาซะ
ลงไป
กิฟยิงยิงกูตาย
ยิงตายเรียบร้อย
เย้
ได้โชว์แล้วบายใจแล้วครับผม <laughs> โอเคเราดูเกมถัดไป
Round two.
สับเช็ค
กลับมากับเกมที่สองคุณนามิดาจะเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
มา
ใส่เพื่อทดลองเล่นเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
ผมสบายใจแล้ว ผมแพ้ได้แล้วนะพอแล้ว
แค่เนี้ยรู้เรื่อง
สบายแล้ว
ใช่คุณแพ้ได้แล้ว
แต่คุณไม่มี item เขาล็อกมือ
ล็อกก็แย่แล้ว นี่ทำลายไหมสมใจ
ไม่ครับไม่ไร้สาระ
จอแดน ลงจัว
ไร้สาระแต่ก็ใช้กัน โอ้โหครบเลย
สับทำอะไรไหม เกต จัว จัว ไอเทม เก็บไลท์เอาจอแดนเข้าสู่
ไม่แย่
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 เลไลท์โซดีบัดดี้โก
อันนี้มัน search อะไรได้อะ
หืม
อันนี้มัน search อะไรบังคับใช้สาม
มันบอกว่าอะไรอะดีดเพื่อนสแตน
เก่ง
เก่งใช่ไหม
เคาน์เตอร์ทำอะไรไหมโดด
อืมชื่อต่างใช่ไหม
จั่ว
ผมใช้สูตร
ไอ้ที่ศูนย์มันติดยามิกิโด มันติดยามิมันเขียนว่ายามิกิโดร้อยหน้า แต่ว่ามันติดไหมติด
เอาคอเฉยๆทำลาย
แค่แค่มีคำว่า มันบอกมีคำว่า
ทำลายบ่ผมทำลายเล่น
เอาเลยตามสบาย
มันยิงการ์ดคู่แข่งเก็บไลท์เข้าสู่
กระจอกการดไม่ฟอย
เก็บมา
เขาเรื่องแสงมาแต่ไกล
พอดีพอดี
battle battle
เห็นนะเห็นนะเห็นเห็นอุ้ยเห็นเห็นใช่ไหมอ่าโอเค
battle battle
เห็น sleeve หน่อย โชว์ sleeve หน่อยเดี๋ยวคุณอยากจะขาย
ขี้เดียวเบาๆ
รับไป
อ่า เอามือหนึ่งใบเข้า soul
แล้วก็จบ turn
ฮิวสองจัว
และ
แป๊บนึงคิดกัน
อันนั้นอันนั้น
อ่า skill อลิสบอกว่าอะไรอะดีดมอนใช่ไหม
เข้าโซ
เข้า soul stand stand อยู่แล้ว
แล้วจบ
ผ่าน
เข้า turn draw ครับผม
เข้า turn เนาะผมเคาน์เตอร์ โดด
โอเค
อ่ามันลดไซส์เนาะก็กระโดดสองใบเลยแล้วกัน จั่วสองเฮ้ยจั่วหนึ่งคนนี้จั่วหนึ่งเทค จั่วแดน
charge draw set ครับเซต
ลายไปเซตเนาะผมไล่รอยยันทีคอได้ไม่เกินสาม
โอเค ผมจะได้รอบครอบขึ้น
ใช่แล้ว ผมให้ก่อน ผมให้คุณรอบคอบไงล่ะ มีโซใบเดียวอะโอ้เย่จังเขาจะยิง
อืมนี่โซไม่ถูกถอดเนาะ
ใช่แล้ว
เอาใส่ก่อน
เย่กงเล็บใหม่
ไม่โดนยิงละ
ไม่โดน ไม่โดนอะไรนะ
ไม่โดนยิง
ยิงอะไร
ไม่โดนยิงมอนอะ
แค่มอนใช่ไหมล่ะ
อืม
แย่แล้ว เขาไม่ให้เรายิงมอน
หักไรหนึ่งอะ
เชิญเลย
search search เกโดสองใบไซส์ไหนก็ได้
แต่ถ้า search ใบเดียวก็แค่นั้น
ใช่แต่ถ้า search ใบเดียวก็แค่นั้น
ก็ไม่ต้องไม่ต้องทิ้งมือ
อะเนี่ยเกโด
ฮะ
สองใบ
ตัวอะไรนี่
ก็เกโดไง
ขออ่านเทคหน่อย
เกโดไง
เมื่อถูกนำไปช่องหลับจากกอง
ทิ้งทิ้ง
เมื่อเข้าสู่สนามหากมีเกโดไซสามนำร้อยศูนย์จากช่องดรอปหนึ่งใบขึ้นไปที่ไม่ใช่ตัวมันอะไรอะหนึ่งใบขึ้นมือที่ไม่ใช่ตัวอ๋อมันชื่อ skill
ใช่ใช่
เอาร้อยศูนย์อะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือ ถ้ามันลงมา
จริงเหรอ
ลองอ่านเทคล่างเลย ไอเทคบนมันต้องโดนโม่อะ
มันก็ได้มาส่ง
ก็ถือว่าเก่ง เก่งเลยแหละ
โอเค ชาร์จชาน
ไม่เล่นนิทานนานที่ไม่คล่องมือ
ถ้าเราเอาแบบขุดเขาเราจะลงอันนี้ดีกว่า
ฮะ อันนี้สองใบ
ขุดเขาหนึ่งสองตัวที่สามอยู่ในหลุมมันจะพอดี ถูกไหม
อืม อ๋อ
ใช่ตัวที่สามอยู่ในมือควรเอาอันนั้นตัวที่สามมาก่อน
ถ้าพี่ลงเปิดสองตัวที่สามจะไม่ได้เกิด
เออ
เขาปามาแบบเนี้ยเรารู้ไตหมดเลย
เออก็ปามาก่อน
เขาปามาแบบเนี้ยเราเรารู้ไตหมดเลยไง
ให้ไงให้ไง ต้องให้เขาก่อน
สักครู่นะสักครู่
ใช่ไหมเชิญเลย เมื่อกี้จ่ายเกียรติยังวะจ่ายแล้ว
ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ครับผม
ที่หนึ่งนะมันบอกว่า ทิ้งมือได้เกตแล้วก็เสิร์ชเทมเนาะ
ระหว่างนั้นเฟสดีโอ้ดีเข้าโซแล้วก็อันนี้เลยก็คือดีได้เลยต้นๆโอ้เก่งดี
แต่ไม่ใช้ อืม
หนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เราเราต้องลงนี้
ได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เออ ได้แค่นี้ก็แค่นี้อยู่วะ แค่นี้ อะไม่พออยู่
อือฮึอันนี้มันต้องทิ้งมือใช่ไหมถึงจะได้เกรด
ใช่ แต่ไม่กดก็ได้มันบอกสามารถ
ไม่กด
อืม สามารถ
เอาละ
มือโคตรบูด
อะจะตีมา
มา ตีคนไหนเลย
อยู่คนนู้น
โอ้ตีคนนี้อ่ะ ยกเลิกทำลายคิวสองจั่วทำลายไหม
เอาเลย โอเค อันนี้ก็
ยิงยิงได้
มีไลท์ไหมเมื่อกี้
อ๋อไม่ไม่ได้
ฮะ
มีไลท์ไหม
ไม่
มีเพิ่มละเพิ่มไลท์ก็ยิง
เพิ่มไลท์อันนี้สร้างความเสียหายยิงหนึ่ง
ยังยังไม่ได้ก๊อปมันยังไม่ได้ก๊อป
อ๋อใช่ลืมโทษทีตัวนี้ไม่ก๊อปโทษทีโทษ
อ๋อตัวนี้ไม่ก๊อปใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ก๊อป
ทีตัวนี้ไม่ก๊อปโทษทีโทษโทษ
อ่ะดาโบ
อ่า double double ไปซ้ำ
อุ้ย คุณจะซ้ำคนคนนี้ของผมเหรอ
ใช่แล้วกระจอก
ขอใช้เทคเขาก่อนดีจอแดงเข้าโซ
อืม
ตาย
ไปใช่ไหมอะหนึ่งที
แปะ
โอเค แล้วก็
จบ turn
จบ turn จ่ายเลือดหนึ่งเปลี่ยนร่าง
เปลี่ยนล่าง แล้วก็เริ่ม turn ผม เทค
เริ่ม turn เปลี่ยนเลยนะ
ยัด soul
อ่านี่ก่อน
คอมอนยิง
ของมันอยู่ของมัน
ทุกๆใบเนาะ
ทุกใบทุกใบ
โอ้ติดเรื่อยๆเลย แย่จัง เด็กกูคอมอนเยอะซะด้วย
แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ
จั่ว
นี่ไง
อืม
การมอนระเบิดเราก็ระเบิดแม่งทิ้งก่อนเลยแล้วกัน
ไม่ได้ เอาเอาเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ความคิดโลกจิต
มีแสกหลุมเป้า
เออใช่
แสก
มันมีแสกหลบก็
บวก บวกหมื่นบวกในนู้นแล้วก็มีเคาน์เตอร์แข่ง
ลงน้อง skill น้องบอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามนำ item หรือเวทมนต์นิทาน
เออ ยิงหนึ่งกันได้ไหม
อ๋ออะยิงยิงก่อนอะ
ยิง
ยิงหนึ่ง
อ่า มีอะไรยิงเพิ่มไหมไม่มีเนาะ
มีมีอะไรบ้างขอขออนุญาตดูก่อนอะคนนี้มี
เห็นยิง
เกตเลือดเลย
เป็นยิงได้ชาร์จ
ชัดอยู่อะ
เลือด
ได้ไลท์ได้จั่ว
โอ้ได้สามอย่างเลยเหรอ่ะ
เออ
เก่งจังอ่ะผมเสิร์ฟ
ใช่ได้แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
เวทเซต
โอเค
มีได้เวทไหมอะไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาพี่ไม่ใส่ใบไล่เวทอ่ะ
ใส่ใส่
นี่เลย
เอามอนก่อนนะเขาเขาคอมันตัวเล็กเยอะ
เซฟ
ไปดีกว่าวะทำไม
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
แม่เรียน
นิทานทุกใบได้รับห้าพัน
โอ้ยเหี้ยตีเข้า
ใครนะ
ตามจำนวน soul ของการ์ดนี้
ใช่
ถ้ามีหนึ่งใบบวกห้าพันมีสองใบบวกหมื่นนะ
ใช่
โอเค แล้วก็หาก
ไม่เห็นหน้า
การ์ดใบนี้มี soul สองใบขึ้นไปทุกใบบวกสองขี้
สามใบขึ้นไป
เออสามใบขึ้นไปแล้วก็เมื่อมีการ์ดเข้า soul จั่วสองเข้า soul มันใช่ไหมโอเค
อันนี้ครั้งเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ผมบอกไม่ถึงสอง
เห็นว่ามึงไปส่งไอเทียนบ่อยวะ
จะบอกอะไรได้ไง
เข้าไปส่งบ่อยเหรอ
ลงยิงหนึ่งเนาะ
ใช่แล้ว
ใช้ได้
เทคมันบอกว่าเมื่อลงมาเอา
มีอยู่ช่วงแม่งไปกับกูทุกวันเลย
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามใช่ไหม
มาตีไหมอะ
อ๋อเมื่อตีโอเคเมื่อตีหยิบ drop เข้าสู่ ลงยิงอีกหนึ่งวัตตีกิบไปแล้ว
หมดกูว่าหมด
หากการนี้อยู่ใน soul ของนิทา
หมดหมด
อ๋อ อยู่ในเวทก็ได้ โอเคเทคอลิสดีเข้าเวททำได้ไหม
เอาเลย
จะเอาเทคอันนั้นตัวสองเศร้าใจอ่ะ การทำลายบอกบอร์ดเนาะ
การทำลายเราทั้งหมดไม่ไม่
ไม่ได้กันตัวเอง
ยกการการยกเลิกไม่การทำลาย
ทำลายอันนู้น
ทำอะไรไหม
กันใบ
ทำอะไร
ชาร์จจั่วจั่วอ่าเทคน้องเมื่อถูกทำลายเนาะทำลาย item หรือเวทมนต์บนสนามหนึ่งใบแค่ทำลายเวท
อ่า
อ่าไม่ใช้เทคดีพอมีโซเท่าไหร่เก็บไลท์เข้าโซกูเอ้ย อยากได้การ์ดคอจากดอกอ่ะเจ็บอีกหนึ่ง skill เลือกมอนหนึ่งใบจากดอกอันนั้น once per turn ใช่ไหมให้เห็นฮิว
เป็นที่วันเทิร์น
เอาไว้นี่
อ่า โอเค
จ่ายหนึ่ง gauge เอาเข้า soul item ถ้าอยู่ในสนามแจกเพนแจก พาวสี่พัน
ว่าแต่ว่าแผ่นด้วย
ใช่ไหม
อย่างนี้อ่ะ
เจ็บอีกหนึ่ง
เที่ยนี้
อืม
battle
มา ยืนเก้าพันอ่ะ
แจกเก้าพันอะ
โอ้ my god
บวกห้าพันบวกสี่พันแล้วก็บวกเพนอันนี้
เป็นเท่าไหร่
เหี้ยตีแรงเกิน
โอ้มันตีแรงมากเลย
สิบห้าสิบสอง
โอ้โหโคตรเยอะ
อันนี้บวกอีกเก้าพันโอ้เหี้ยสิบสี่
อืม
เฮ้ยมึงตีน้อยกว่า เอ็มม่า
แต่เขามีเทคไง
เออ ใช่เขามีเด็ก ตี skill เมื่อตี เอาหนึ่งใบจาก drop เข้าสู่เอาอะไรก็ได้ใช่ไหมนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ item หรือเวท
โอเค
แล้วก็จะได้ใหม่หนึ่ง
สับ item เลย
ทันเดอร์ไมตัวไหน
ตัวนี้ตีเดียวยิงหนึ่ง
ตีเดียวยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
ไป
โอ้ยเฮีย
เอาหนึ่งใบเข้า soul
อืม อ่ะ item ออก
ยืนเท่าไหร่
เป็นหมื่นเก้า
หมื่นเก้าอันนี้บวกบวกหมื่นมันเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้บวกอีกหมื่นก็
ตีไม่เข้า เป็นเท่าไหร่
บวกอีกสี่พันก็กลายเป็นสองหมื่นยังเข้าอยู่
ยังเข้าอยู่เนาะ อยู่ต่อ counter attack นะ
อ่า
อ่าไป
มีเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ใช่ มี counter attack
คนนี้บอกว่าถ้าอยู่ใน soul จะการทำลาย
เอาเหรอ
กันแค่
กันใบกันยก
กันแค่เวทกับไอเทม
กันแค่เวทเหรอ item กับเวทนี่นะโอ้โอเค
อืมใช่เป็นใบกากเลย
กูกูกับไอ้แบงค์แม่
ตาย
โอเค
งอ่านเทคกันอยู่อะ
ได้
เจ็บ อ่า
ไม่ผมเอาไปเล่นในดิสไอ้ของแบบนี้
เอาเข้า soul ไหม ไม่เอาเข้า soul ตัด gauge
แล้วผมก็แบบเอาไปยกยกยกอัดหน้ามัน แล้วมันก็ไม่ได้เล่น แล้วกูก็เล่นเอง
บวกเท่าไหร่บวกหมื่นสิบแปด
หมื่นเก้าหมื่นเก้า
สิบเจ็ดตีไม่เข้าไอ้ส้นตีนเฮ้ยตีไม่เข้า มันดีเข้าโซเวทได้ไหมอะดีได้
ดีดได้
เมื่อกี้นี่แจกแผ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กี่ขี้ตัวนั้น
ฮะ
เมื่อกี้ตัวเนี้ยที่มันตีอะกี่ขี้
หนึ่งคิด
โอเค
มันยังโซไอเทมยังไม่ถึงสาม
ถ้าอยู่ใน soul ของ item อุ๊มันต้องอยู่ใน soul item ถึงจะแชร์ป่ะ
เอ้าตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่บอกว่าอยู่บนบนสนามหรืออยู่ soul ของ item จะแจก
โอเคตกลงมีแผ่นนะ
ไม่คือกะว่าจะโดดเข้านี้ไงแล้วให้แจกไงแต่แม่งไม่ได้อะ
อ๋อ โอ้โหเกินไป
มันไม่ได้อะ
หนีไปอยู่ในปราสาทแล้วก็แบกแจกแผ่น
skill คนนี้ดีดก่อน
โอเค
ยังไม่ได้ counter call งั้น
อันนี้ดีดได้เรื่อยๆเหรอ
ทำไมไม่ตีไปก่อน
ใช่
อยากรู้
เขามี counter attack
เออมาสิ
เดี๋ยวน้องตายเขามี counter attack เดี๋ยวน้องตายขี้เกียจโดนมาไหมเพราะมันมีตัวยิง เดี๋ยวกูตายก่อน counter call สองใบยิงสอง
ไปได้สองทุ่ม
แปะอ่า เทคจอแดน เกรดเลือด
อืม
อืม เอาไปแรงๆอ่า
เท่าไหร่อะ
skill เมื่อตี เอามือเข้า soul อะเข้า soul คิวสองจวดหนึ่ง
อ๋อตีเดียวยิงหนึ่ง
ตีเดียวยิงอีกหนึ่งอะไอ้เหี้ยหักกัน
อืมอะ กันต่อบวกสาม life
ยกเลิกเหรอ
ยกเลิกการทำลายบวกสาม life
บ้านะ
แล้วก็เคาน์เตอร์
ยกเลิกทำลาย
แล้วก็ counter attack
counter attack ได้ เชี่ย
ไปตะ
counter counter attack ได้เหรอ
ไปตะ
โดนหนี
ไป
แล้วแต่
ทันเหรอลองใช้เทคนี้แล้วนี่ เทคแดงเกิดก่อน เทค counter attack อะ
เทคแดง เกิดก่อนเออว่ะ
เกิดก่อนเพื่อนเลย
เชี่ยแล้ว อ่า
แล้วตัวเองก็มีเทคตีด้วย
เรียบร้อย เข้า soul
ซ้อนกัน อืม
มันแย่มากเลย ท่านผู้ชม
มาซะ
ลิงก์แม่งเลย เดี๋ยวโดนยิงอีกครับ
เอาไป อันนี้ตีเดี่ยวเนาะโอเคให้ไปเลยแผ่นไม่ไม่มีแผ่นเนาะ
มี
มีแผ่นไปเลย
อยู่ในโซ
อะ เท่าไหร่
อ่าหนึ่งสองสามสาม
อะ
เคาน์เตอร์ไปไหน
เคาน์เตอร์แท็กแบบนี้
เฮ้ย ไม่ไม่เอาไปนี่เหรอ
ไม่ก็นั่นแหละ มันน่าเกลียดว่ะเพื่อน
แล้วโดดในโซลแล้วด้วยนะ
เออเดี๋ยวแล้ว
แล้วก็มาได้เล่น
มันยากมากเลยอะเจอไอ้เฮียนี่เศร้าใจเลยอะ
แล้วก็ไม่ได้เล่น
ผ่านเธอผ่านเธอ
อ้าว เปลี่ยนเสิร์ชมาเข้า turn พี่
ไอ้เฮียเข้า turn กูกระโดดกูก็เจ็บอีก
เอาจั่วพิเศษ เอาจั่วพิเศษแล้วกัน
เฮ้ย ความเฮียนี่มันคืออะไรแย่ว่ะเด้งไรหนีไม่ได้
ขอเช็คมือนิดนึง ไม่เอาจั่วพิเศษดีกว่า รู้สึกโรคจิต รู้สึกว่าดาจะต้องทำอย่างนี้ดีกว่า
ไปไล่เวท
เฮ้ย
ตัดเวทเลย เวทยิงหนึ่ง
ไล่เวทยิงหนึ่ง
มันต้องมีเวทอะไรสักอย่างบนมือแน่อะ
ใช่กูมี
เข้า turn ครับผมดอ
เคาน์เตอร์โดดแม่งเลยแล้วกัน
โดนยิงตายนะ
ยิงสองแม่ง
เอา
ยิงหนึ่ง
สองตัวไง
อ๋อสองตัวนะ
สองตัว กูบั่นไส้ยิงสองแม่งเลย
คือตายเลยเหรอ
skill skill โดด
อ่าแล้วเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันมีกี่ตัวโดดมาสองตัว
เจ้าจัวเจ้าจัว โดดมาสองก็ยิงสองผมมีสาม
น้องมีกี่ไลท์ อ๋ออ๋อโอเค
จัวสอง
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่มีการเด้งเลือดอ้า
การเด้งเลือดอะไร โดนยิงตายนะเบาเอาลงจัว มีทันเดอร์มาอยู่
เฮ้ยมันเล่นยากจริง ขอสับได้ไหม
มันยิงตายนะ
อะโอ้ไล่เวทยิง
ไล่ไปยิงตายนะ
เฮ้ย เศร้าใจว่ะ
นายน่ะชี้เด
ฉันอะได้แพ้ไปนานแล้วสินะ
เคาน์เตอร์เข้าโซไป
มันแย่มากเลย
มา จะตี
เข้ามา
คนนั้นกันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพันเอง
โอตีไม่เข้า
ลิง
ไม่ลิงก็ไม่ลิง
เอ้ยลิงก็ไม่เข้า
ตีกลางดีกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาหลบดีดีนี่เลยอ่ะ
ทีนี้
อืม
ไม่ให้หลบหน่อยเหรอะ
ไม่หลบไม่หลบครับ
ใจร้ายอย่าง
อ่ะ double ตี อันนี้กันเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตพันเดียวเอาตัวกระจอกตีอ่ะคนนี้
พันเดียว เฮ้ยเจ็บไรไม่ได้
อ่ะสองไป
ตายเหอะ
อ่าโอเค
สองศูนย์ย่า
เรียบร้อยใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ ครับ
meta meta เหอะ
เมตาเมตาสวัสดีครับ มันมันแพ้เด็กเด็กตัวเดียวอย่างเงี้ย
มันมัน มัน